ดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า พบพ้อกันกะมีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเขาล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สวยออกมาแดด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 ฮ้อนฮ้อนจ้า ฮ้อนคักอีหลีพี่น้อง หน้าหนาวจังใดคือเป็นจังสันจ้า ทางใดเป็นจังใดแน่นอคอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อจ้า สุดสัปดาห์แล้วเดินทางไปใส่ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจ้า อุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายหลายค่ะตามเบิ่งข่าวอยู่นี่ก็ได้จ้า เบิ่งพี่น้อง ปลาขอนเด้นี่ น้ำกำลังกำลังสีขอนจ้า ปลากะหลายหลายค่ะปลาน้ำหนองให้ทงในทงนาก็ได้จ้า ถ้าน้ำบกนี่ปลาคอปลาเข็ง ปลาหลายๆชนิดก็จะขึ้นมาจ้ะ นี่ค่ะเพิ่นหากินหาอยู่แบบอีสานบ้านเฮาขุดหอยขุดปูไปกัน ประมาณนั้นจ้ะ เอาพี่น้องคลิปนี้เด้อสาวบานามีตัวเลขพุ่นละค่ะทางอ่าคนขายลอตเตอรี่เนาะค่ะคุณพ่อบุญมีส่งตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอน ให้สาวบานามานั่งเว้าเวเว เวเวสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังจ้า อย่าลืมเด้อผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้ำเนี่ยจ้า เพื่อจะเปิดการมองเห็นเนาะค่ะ เอาพี่น้องในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าคุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่เพิ่นให้ตัวเลขตัวใดมาย้ำเด้อค่ะเป็นแค่แนวทางมีเลขความฝันแล้วก็เลขสูตรหวยคำนวณของเพิ่น ไปเบิ่งพร้อมๆกันจ้า นี่จ้า คุณพ่อบุญมีเพิ่นได้ส่งมาให้เมื่อวานนี่ค่ะคนขายลอตเตอรี่งวดก้อนหลุดพี่น้องแต่ว่างวดก้อนพูนเข่าจ้ะเข่าของเพิ่นจังๆเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นอ่างวดก่อนค่ะสถิติงวดก่อน หลุดจ้า เอาตามต่อค่ะอันนี้เป็นสถิติงวดก่อนนะคะมันผู้ใดพลาดก็ได้สาวนาให้เบิ่งสถิติงวดก่อนจ้ะ เพิ่นก็ว่าพอได้อยู่จ้าเพิ่นหมานอยู่เด้อค่ะเพิ่นแต่ว่าบ่หมานหลายเนาะจ้ะเอาวันนี้ตามต่องวดใหม่จ้ะเพิ่นส่งมาให้สาวบานางวดงวดวันที่สิบหกเด้อค่ะนี่ เนี่ยค่ะ คุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นได้ส่งมาให้สาวบานานั่งเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง เป็นเลขมีที่มาเด้อค่ะ สามชุดเนาะค่ะเนาะชุดสามตัว แล้วก็ชุดสองตัว ชุดสามตัวเพิ่นให้มาห้าหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง หกหนึ่งห้า ก็คือกลับไปกลับมาในหันไหมจ้ะห้าหนึ่งหก ห้าหกหนึ่ง หกหนึ่งห้า หกห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหก หนึ่งหกห้าจ้ะ เลขบ่หลายหางเลยค่ะแต่ว่าเพิ่นจับอ่าคล้ายๆว่ากลับให้พร้อมแม่จ้ะ สำหรับเลขสองตัวก็คือหนึ่งหก หกหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หกห้าห้าหกจ้ะ อันนี้เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะเพิ่นให้บอกว่าเลขมีที่มาเพิ่นให้มาแบบนี้เด้อจ้ะ เลขมีที่มาคุณพ่อบุญมีเด้อจ้า สำหรับเลขความฝันเพิ่นบ่ได้เว้าสู่ฟังเด้อค่ะแต่เพิ่นบอกว่าเป็นเลขความฝันจ้ะสามสองห้า สองห้าห้าสองเพิ่นวงกลมไปให้ที่สองห้าเด้อจ้ะสามสองห้าคือเลขสามตัวตัวกันคือแปดห้า ขอบอกเลยว่าเลขคุณพ่อบุญมีนี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นอยู่เด้อจ้ะ กะลองตามเบิ่งก็ได้ค่ะเลขความฝันแต่เพิ่นบ่ได้เว้ารายละเอียดสู่ฟังเด้อจ้ะเพิ่นให้ตัวเลขมาแบ่งปัน เพื่อเป็นแนวทาง สาบนากะยังย้ำคือเก่าจ้าสำหรับตัวเลขแนวทางเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุญขอบคุณคุณพ่อค่ะที่แบ่งปันตัวเลข เนาะค่ะเนาะ เลขบ่หลายตัวจ้ะแต่ว่าเลขเพิ่นนี่เพิ่นย้ายให้ซื่อๆจ้ะ ตามนี้เลยเด้อค่ะ งวดวันที่สิบหกแคปหน้าจอจ้า ตามนี้จ้ะ ห้าหนึ่งหก หกหนึ่งห้า หกห้าหนึ่งจังซี่ล่ะจ้ะเพิ่นกลับไปกลับมาคือกลับเอาแม่จ้ะ ก็คือเลขสามตัวจะมีแค่สองหางคือห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งห้าหกแค่นั้นล่ะจ้ะ คือกลับไปในนี่ล่ะจ้ะเพิ่นกลับเอาเม็ดเดียวล่ะค่ะ คือมันเป็นเลขตัวเดียวสามตัวเม็ดเดียวคือห้าหนึ่งหก แต่ว่าเพิ่นคล้ายๆว่าอ่ากลับให้หกหางสิแม่จ้ะแต่ว่าเลขสองตัวก็ภายในนี่ล่ะค่ะตัดเล่น คือหนึ่งหก หกหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าหกหกห้า ประมาณนี้เด้อค่ะสำหรับตัวเลขคุณพ่อบุญมี คนขายลอตเตอรี่จ้า สำหรับเลขความฝันของเพิ่นก็ตามนี้เลยจ้ะมักความฝันจัดที่ความฝันเด้อพี่น้อง ขอบอกเลยว่าเลขของคุณพ่อเพิ่นก็แม่นคือกันเด้อจ้า ก็ซ้ำเลขตัวเดียวเม็ดเดียวเด้อพี่น้องแต่เพิ่นย้ายให้ซื่อๆนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์มึงจ้ะห้าหกหกห้า หกหนึ่งหนึ่งหกนี่ดังอยู่เด้อจ้ะหกหนึ่งหนึ่งหกนี่เป็นเลขดัง ถือว่าดังอยู่จ้ะ หลายอาจารย์ก็ให้อยู่เด้อค่ะหกหนึ่งหนึ่งหกนี่ พิจารณาเบิ่งจ้า มักคลิปนี้อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นำเนี่ยจ้าพี่น้องจ้าเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องเนาะค่ะสามารถเนาะค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์ ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่สาบานาขึ้นให้นี่เด้อจ้าเป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัว อยู่ต้นคลิปจ้า ไอ ดี ไลน์ อยู่ต้นคลิปเด้อจ้า แอดมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้เลยจ้า บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขผีบอกเลขบอกบุญหรือว่าเลขความฝันแม่นๆฝันได้ตัวแดงจึ้งคึงกะอย่าลืม นำมาแบ่งปันกันได้จ้า เอาพี่น้องค่ะแคปหน้าจอนำไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้า สาธุสาธุพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้ไปละจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ